เฮ้ยเดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์ต่อปะเรามาในช่วง ดู ช่องไกเก้ของเรากันดีกว่า คือเขาเล่นโรบอตมี่เราควรรู้สึกไงครับตอนนี้ เมื่อกี้จัดไปเรียบร้อยอ่ะไม่
ครับอีแดน
ดูสไตล์เลยอ่ะ
와일드 헌트야.
หืม เฮ้ยพี่ชาย พี่ชายดูอยู่ด้วยเหรอเนี่ย อัดลุยหน้าเสร็จหรือยังเนี่ยพี่ชาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิกเซอร์เกตเก้า อยากมีชื่อหลังคลิปแล้วเหรอ เฮ้ยแต่ห้าวไปดีเยอะห้าวเยอะก็ไม่ดีนี่หว่า เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรไหว วอชเคน
나를 두고 어디 간 것이오?
วันนี้มาเที่ยวหาพร้อมรีวัน
โอ้ไอเวนี่ <laughs> ฮัลโหลพี่ชายครับผม เริ่มวัน ฮัลโหลภายหนึ่งออดิวแล้วนะเว้ยพี่ชายเก็บเงินไว้ตุ้มเดียว เออวะ
เจอสไตล์อ่ะ
ไม่หรอกไม่ คงไม่หรอก
คุณ <laughs> ตัวชกา
ทำงานดี
โอเคเดี๋ยวรอไปหนึ่งรอคุณเห็นด้านบนดีไหม คือโลโตมี่จะเป็นเกมที่คุณต้องเอามา
เสร็จเร็วดีนี่
สิ่งที่เรียกว่า
เยี่ยม
ด้านบนนี้ประมาณ500ให้รอถึงแล้วคุณจะให้รีวันเกมประมาณนี้ซึ่งโลโตมี่นานมากเลยนะครับ
perfect
ผม อยู่ประมาณ ช่วงหนึ่งแล้วแต่ผมไม่ได้แค่นานมากคือ
เออแบบนั้นนั่นแหละ
แบบโคตรนานมาก
ได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่าผมไปเอาผ้าปิดตาต่อผ้าปิดตาเหมือนจะได้ไปแล้วหรือเปล่าน้ำเลย อีกแล้วเหรอ
รีรีนะจ๊ะ
<laughs> Jesus กะจะเอาแบบจบวันนี้แล้ว
พี่
ก็จะปิดไลฟ์ต่อแต่ ยังนั่งดูอีกเหรอเนี่ย พี่ชายแอบดูอยู่ คุณสักขบถือป้ายแล้วอะตอนเนี้ย
คอนเทนต์นี่คอนเทนต์
รอก่อนรอแล้วเว้ยเดี๋ยวรอจังหวะโต้กลับ ล้างแค้น
เจ๊แกก็
โอ้โหส่งคนไปเลย <laughs> หน้าที่ไป เออ ตรงนี้ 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 ตรงนี้
เฮ้ยผมโดเนทไม่ขึ้นนะไอ้กี้
ตรงนี้
เฮ้ยโดเนทขึ้นดีกว่าแต่ผมไม่ได้ทำปุ่มโดเนทนานมากเลยนะปุ่มโดเนทไม่รู้ว่าจะใช้ได้ป่ะโอ้เอียนี่คือเราคุณได้แล้วแค่ผมคุณรอไปเลย
ตรงนี้ ไม่ใช่คนนี้ คนไหนวะ คนนี้ไปตรง นี้ ใครอีกอะอ๋อ
<laughs> เราจะ อ่า
ต้อง speed ต้องรีบ
เออโอ้ไอ้กี้คุณจะได้การแค่ผมอ่ะคุณต้องรอที่31
โอเค อ่ะไม่หยุด stop แล้วรอบเนี้ยมา ได้เวลามือเร็วละ
คุณได้ล้างแค้นผมอ่ะ
ฝึกเล่นแบบไม่กด stop แล้วกันนะ
คุณรอวันที่31อ่ะ คุณจะ
และภาวนาไม่ให้พลาด
ผมขอดูก่อนว่าถ้า31ถ้าคุณอันนี้ถ้าคุณมาผมไม่ได้แต่ผมนี้ <laughs> เดี๋ยวคุณโดเนทให้คุณเลย
แต่พนักงานเดินช้านี่ก็เทไม่ได้เหมือนกันนะ
สัก500เออถือว่าเป็นปีใหม่แล้วกัน เอ้ยไม่ดีวันนี้เลยดีกว่าสัก500เนาะไอ้กี้เนาะ
เล่นไม่กด stop แล้วแม่งเร็วไปหมดเฮ้ย
ผมให้คุณไปเลย แต่ไหนก็จะช่วงปีใหม่ละ
ท้าทายดี
เราให้เขาเอ้ยไม่เอามาสัก300ให้เขาวันนี้
โอ้ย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 
เราจะให้เขา เฮ้ย300ไปเลย
ฮึดฮึดฮึด
500มันจะได้ครบ500ของเขาแล้วก็เป็นค่ากิน
ไม่เป็นไร
ไป
ไม่มีเอาดิวอะไรเด้ง ถ้าใครมาทำงานกับเด็กแล้วก็ที่ได้แบ๊แล้วล่ะ อ่อนแอจริงๆก็พนักงานใหม่นะ
<laughs> ไอ้จุฬาถูกต้องไอ้จุฬา
โอ้ยทำงานช้าๆกันหน่อย
빨리 차라리
ฮัลโหลพี่ชาย
나를 두고 어디 간 것이오!
ยังอยู่อีกเหรอ
โอไร
โอ้ระดับเดียวระดับเดิมเลย
วันนี้เราได้เว้ยกับเอ็กจุฬากันนะ คือว่าเป็นเซอร์ไพรส์กันก่อนปีใหม่กันเนาะไกกี้ ไม่เป็นไรหรอกไกกี้
ปุ๊บปุ๊บไม่มีเวลาให้เสียใจเคยืนออกห่างอย่างนั้นดีแล้ว
ต่อไปก็นั่งอยู่เขา
Social Distancing
ปกติดีกว่า
โอเค
คือถ้าเรามากลัวๆเขา
ต่อไปศูนย์อยู่ไหนวะ
เราไม่ได้คิดอะไร ประเทศ
อ๋อ
<laughs>
เร่ง speed เร่ง speed ถึงไหนแล้วเนี่ยวอลสเคียนดู ลืมสั่งเหรอ ไม่สั่งไปแล้ววอลสเคียนอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่เดินไม่ถึง ตรงนี้เสร็จก่อน1 2 3 1 2 3
กดดีว่ะ ให้มีแล้วจริงๆนะ
4 5น่าจะเป็นตามนั้น โอเค
ไม่มีแล้วจริงๆนะ
ปึ๊บปึ๊บ 2 3โอ้ย3
ไม่เหลือจริงๆนะ
3 ไม่ติด3โอ้เรียบร้อยรูทีนพัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ระบบในเวทเสียหาย โอ้โอ้โอ้
หรือว่าเราไปเซอร์ไพรส์เขากับปีใหม่แล้วกัน
โอ้ลืม ตรงนี้เสร็จ เฮ้ยตรงนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอ้มาอีกแล้ว เออ ใครบูด ไปแม่งกันทั้งหมด
<laughs>
เอาให้มันเร็วที่สุด
พอดีเฮียเกี่ยวเลย
เยอะเมืองดอนอยู่นี่ไม่ใช่ดอนดิซู อันนี้ออกมาเคลียร์ได้อันนี้ออกมาเคลียร์ได้โอเค no problem
เฮ้ยไหนก็มาคาเลละเออ กูให้พี่เขาไปด้วยอ่ะ มาคาเลละ เราจะทำการ อ่า อะไรวะ มันสามารถนี้ได้คุณนี่ แต่ผมไม่รู้มันจะมีดีเปล่า
ซูเปอร์ระเบิด ไม่
โอ้โห
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโปรตุกีสมา โอ้ยโปรตุกีสตายตายยกแตก
เฮ้ยไม่เป็นไรคนโรงงานเราอึด ไม่ต้องกลัว
โปรตุกีสมา
ไม่ตายแน่นอน
โอ้โห
มั้ง ไม่ตาย ไหวชิว
โอ้ยโปรตุกีสมา
เสาแค่นี้ทำอะไรพนักงานก็ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย แต่ถ้าเมื่อกี้มีสมายนั่งดูอยู่นี่น่าจะยิ้มแฉ่งอะ เครื่องดาวอะ ชูนิ้วโป้งเลย ไอ้มิมนั้นไอ้มิมนั้น รู้ๆกันอยู่แฟนโปรเจกต์มูนอะ
โอ้โห เขากำลังนี่เลยเขากำลังตึงอยู่เลยคุณ เรา
ก็ไม่อึดเท่าไหร่นี่หว่า
ทางท้าย ไม่มีอะไรจริงๆใช่เปล่านะ
โอเคแค่เดินเฉยๆแปลว่าปกติที่กลัวคือพารานอยเองล้วนๆเลยใช่ปะ
หลอกเปล่า
โอเคเขาหมดแล้ว เพิ่งอ่านคอมเมนต์เมื่อกี้รอนกอ้วนก่อน เราจะแจกปีกฟรีให้คนทั้งโรงงาน
빨리 사나리! 나를 두고 어디 간 것이오!
หลอก
เมื่อกี้ใครบอกหมดนะ ใครคอมเมนต์บอกว่าหมดแล้วนะ รู้สึกเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลย
หลอก
รู้สึกว่าคืนนี้ยังอีกยาว ไอเดย์นี้แหละ
อีกหลอก ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูหลอก
อุตส่าห์ผ่านโอดิวง่ายๆมาแล้วแท้ๆ งา
กูหลอก
หมดจริงแล้วใช่ไหม หมดแล้วแหละ เริ่มหวาดระแวงแล้วนะ โลกกลัวโดเนทไม่ใช่เรื่องเล่นๆอ่ะ
โอเค แล้วก็มาแค่นี้แหละผมชอบเกงกี้ คือว่าเรามาคอนเทนต์แบบเทียบเรามานั่งดูเฉยๆเราไม่ได้คิดอะไรกับพี่เขาซึ่งแต่ว่า ขอบคุณที่มารับชมแล้วกันเดี๋ยวผมต้องไปละแล้วเจอกันใหม่ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเขาด้วยกัน
เห็นรัวๆได้อยู่
นี่ Spguy โอเคผมต้องไปละบ๊ายบายครับคุณ